โจทย์ข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ บอกว่าเด็กชายเช้าลงไปเล่นน้ำทะเลกับนางเย็นซึ่งเป็นพี่สาว ในระหว่างที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานอยู่นั้น ปรากฏว่ามีคลื่นยักษ์ลูกหนึ่งซัดเข้ามาที่ฝั่ง ทำให้ทั้งสองคนหายไปกับคลื่น เจ้าหน้าที่ตำรวจและนักประดาน้ำได้ออกค้นหาครับ จนพบศพของคนทั้งสองโดยไม่ทราบกำหนดว่า ใครตายก่อนตายหลัง ข้อใดถูกต้องครับ ข้อที่หนึ่งครับสันนิษฐานว่า เด็กชายเช้าตายก่อนเพราะว่าอายุน้อยกว่า ข้อสองสันนิษฐานว่านางเย็นตายก่อนเพราะอายุมากกว่า ข้อสามสันนิษฐานว่านางเย็นตายก่อนเพราะเป็นผู้หญิง ส่วนข้อสี่ครับสันนิษฐานว่าตายพร้อมกันครับเพราะผลวิสัยที่จะกำหนดว่าใครตายก่อนตายหลังครับ กรณีอย่างนี้นะครับมันมีหลักกฎหมายอยู่ตรงที่ว่าถ้าบุคคลหลายคนนะครับตกอยู่ในพยันตรายเดียวกันนั้น และไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าใครตายก่อนตายหลังนะครับ กรณีอย่างนี้ กฎหมายให้สันนิษฐานว่า ตายพร้อมกัน ก็สันนิษฐานว่าตายพร้อมกันครับเพราะเป็นเหตุแห่งการพ้นวิสัยครับตอบข้อสี่นี่เอง